ผมคนเมืองหนาวอีสานอินดี้ Channel ครับเหยียบหางมาซะละ <laughs> ครับผมมามือนี่แห่งยานมาครับไปผมจะพามาดูเนาะขอเป็นบอลลุ่มไทยไปเลยเนาะเดี๋ยวเราอีสานแล้วแต่เราทุกคนจะได้ฟังเข้าใจ ก็ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้าน ร้านอะไรนะครับ
สุรศักดิ์การเกษตร
สุรศักดิ์การเกษตรนะครับ ก็อยู่เขตของกุดจับเนาะ
อ่าอำเภอนากลางครับ
หน้ากลางเหมือนกัน ก็ทีนี้ผมอ่ะอยากจะมารีวิวที่ร้านนี้หลายรอบแล้ว ก็พี่เขามีบิ๊กไบค์ใหญ่เขาไม่ค่อยว่าง
ลาออก
ขายเท่าไหร่ครับเนี่ย
บ่ว่าบ่ได้ขาย
<laughs> กี่ดีป่ะกี่ดีป่ะเอานอกเรื่องก่อน
โอเคอยู่ครับมันจะรถช่วงไง
ครับเดี๋ยวเขามารีวิวไปเรื่องของเขากัน
ครับ
ครับก็อยู่ร้านเนี่ย ที่เอาคุยเอาภาษาใดบ้าง
เอา
อยู่ร้านนี้นะครับ
เอาได้ก็ได้อีสานก็ได้อืม
เอาจังไดกันเลยเนาะ เจ้าว่าอีสานหลดผมอยากคนบ่เข้าใจเขาตัว
ครับ
<laughs> จังสิบอกภาษาใดครับอยู่ร้านนี้ก็จะเป็นร้านของเบนซ์เนาะ
ครับ
เบนซ์เรียกเบนซ์ดีกว่า ก็ขอมาขอรีวิวเลยว่า ประเด็นหลักเราจะหาเป็นพวกอีแต๋นโฟร์วิน
ครับ
ครับแต่ทีนี้ไม่มีเราไปดูก่อนว่ามันตัวไหนราคาเบนซ์เลยราคาเบนซ์เปิดเท่าไหร่อะ
สี่สิบแปดครับ
สี่สิบแปด
สี่หมื่นแปดพัน
สี่หมื่นแปดพัน
เครื่องชีวิตแรก
เครื่องเครื่องเป็นเครื่องสิบเอ็ดแรง
แม่นครับ
เขาซ่อมรถมาตลอดเอ็ดตัวเนี่ย
<laughs> สายลอยอยู่
ไปร้อยเอ็ดครับ มาตลอดเอ็ด
รถมาจากอุดรต่อหมู่
ก็คือสี่หมื่น
แปดพันครับ
แปดพัน
อืม
ราคานี่เลยครับ ราคาเปิดราคานี่มีอย่างจะมาบอกกันเนาะแต่ว่าเอาราคาออกไปก่อนเนาะ
ครับผม
ถ้าเป็นเนาะ
ครับต่อรองได้ครับ
ครับต่อรองได้แต่ว่ามันมันเป็นมันเป็นโฟวินมันเป็น
บ่ครับเป็นธรรมดาครับ
ก็มันบ่เป็นโฟวินเลยครับทุกคนครับ
แต่ว่ามันเป็นเอ่อคานแข็งครับแหนบหน้าแหนบหลัง
มัน การแข็งแหนบหน้าแหนบหลัง
แหนบหน้าครับ
โอ้ข้างล่างสวยเฟืองข้างหลังดีไหม
เกียร์โอเคครับ
เกียร์โอเค
เกียร์เกียร์
สตาร์ทติดเนาะ
ติดครับแต่สตาร์ท
อืม
ก็มีไดชาร์จไดชาร์จ
ไหนครับ
มีไดชาร์จมีมีไดชาร์จมีไดสตาร์ท
ความเปลี่ยนไดชาร์จ
ไดชาร์จไดสตาร์ทเกียร์เนี่ยตามสภาพ
เกียร์มันเกียร์อะไรเนี่ย
เกียร์อีแตนเลยครับ
เกียร์อีแตนเลยบอก
แม่นครับ
แต่มันเป็นของกระบะแล้วตัวนี้นะ
บ่บ่ครับ
แปลงมาเลยบอก
เป็นของไอ้อันนี้เลยของอีแตนเลย
ของอีแตนเล่นบอก
แต่ว่าเป็นเป็นของเต็มหนัก
ครับ ครับก็อีแตนคันนี้ก็เปิดที่ราคา
สี่หมื่นแปดครับ
สี่หมื่นแปด ก็เดี๋ยวคนเมืองหนาวจะขึ้นเบอร์ทั้งร้านทั้งผมขึ้นไปเลยในในในภาพนะครับ ก็คือตอนเนี้ยที่ว่าทำไมคนเมืองหนาวไม่ค่อยลงภาพใต้เม้น เพราะว่าทาง มันมีคนไอทางโทรศัพท์นี่แหละโทรมาบ่อย โทรมาแกล้งกันบ่อย ที่ไอพวกเนี้ยมันจะไม่ค่อยดูคลิป มันจะดูแต่ใต้เม้นแล้วก็มันก็จะโทรมา ทีนี้เราอ่ะบางครั้งโทรมาแกล้งเรา นี่เลย
คันนี้เป็น อ่า เป็น
สองหมื่นหกคันนี้สองหมื่นหกนะครับ
ครับ
เป็นซีรีส์ลากรถไถ
ครับ
ไปผมจะไล่เลยนะ พา พาไอ้เบนซ์ไล่ไปเลย ก็แล้วทีนี้ อันนี้ก็ราคาเท่าไหร่
อ่า ตัวนี้เป็นแบบ อ่า ราคาทั้งชุด แต่ว่าเราสามารถแยกโครงแยกเครื่องได้ ครับ บ่จำเป็นว่าต้องเอา
อืม
อั่น แค่โครง ว่าเราเอาทั้งชุด เอาแต่เครื่องก็ได้ครับ เอาแต่โครงก็ได้
ครับ
เป็นราคารวม
ก็แต่ว่าถ้าขายขายเบิดชุดนี่เท่าไหร่
สองหมื่นสองครับ
สองหมื่นสองนะครับขายทั้งชุด
ครับ เป็น เป็นเข้าทั้งชุด
ทุกคันไหม
ก็แล้วแต่แรงครับ ถ้าเป็นพวกนี้จะเป็นแปดแรง เจ็ดแรง ครับประมาณนี้
อืม
เป็นโครงเครื่อง
ก็มีมีมีหลายตัวเนาะเบนเนาะก็แล้วแต่แรงแล้วแต่เครื่อง
ครับ ครับ
ก็เริ่มตั้งแต่สองหมื่นห้าสองหมื่นสอง
หมื่นหมื่นกว่าก็มีครับ
ไปเนาะ หมื่นกว่าก็มี
อ่า
อ่า ก็เราดูไปเรื่อยๆครับ ก็คือต้องมาเราถ่ายให้ดูนะครับ ว่าที่นี่มีแบบนี้
เนี่ยจะเป็นเจ็ดแรงครับ
ที่ร้านเบนซ์
เจ็ดแรงพร้อมโครงก็อยู่หมื่นสองครับ
หมื่นสองห้าพัน
ห้าร้อยครับ
ห้าร้อยเออหมื่นสองห้าร้อยว่าหมื่นสองห้าพันพัน
<laughs>
พร้อมโครงด้วย
พร้อมโครงด้วย
เจ็ดแรง มีเจ็ดแรง
แปดแรง
แปดแรงตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อะไรนะเก้าแรงครึ่งเนาะ
เก้าแรงครึ่ง
เก้าแรงครึ่งเท่าไหร่ครับ
พันห้า ตัวนี้อยู่สองหมื่นสามครับ
ตามหัวเลยเนาะสองหมื่นสาม
ครับ มัน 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 มันราคามันจะต่างกันที่โครง
อืม
ถ้าเอาตัวนี้เอาไปใส่โครงธรรมดามันก็ราคา
ครับ
หมื่นกว่าบาท
อะไรนะโครงช้างอะไรนะช้าง
อ่า บิ๊กยูครับ บิ๊กยูตาช้างครับ
บิ๊กจิ๋วตาช้าง
ใช่ ลายเสือ
ก็ถือว่าทนนะครับรถพวกนี้มันมันใช้มาตั้งแต่ ยุคพ่อแม่เราเลยเนาะ คือมาถึงยุคเรานี่ถือว่า
บาง ผมยังไม่เกิดเลยครับ
สุดยอดเนาะ โครงอย่างเดียว
ตัวนี้ อ่า เขามาแยกเครื่องไปครับ แต่ก็เราก็ตั้งตัวนี้ครับ
อืม
ราคาก็อยู่เก้าพันห้าครับ
อ๋อ
เก้าพันห้าแล้วก็จะลดให้
คือ คือที่ผ่านมาที่ผมเห็นมีเครื่องก็คือมันมันเครื่องนี้ก็คือถ้าลูกค้าจะเอาก็ถอดขายเลยใช่ไหม
ได้
อ๋อแบบนี้นี่เองครับ
แยกได้
อืมเอาไปดูฝั่งหน้าครับ เรามาดูตัวใหม่ขึ้นมาหน่อย
ครับ
นี่ครับ ตาช้างครับตาช้างตัวนี้เนาะ
ครับ
ตาช้างเท่าไหร่
ตัวนี้เป็นเกียร์กลางครับ ราคาจะต่างกันราคาคู่เป็นเกียร์กลาง
อืม
ตัวนี้สภาพ
อันนี้สามเกียร์
สามเกียร์ครับ ถ้ารวมมันถอยก็เป็นสี่เกียร์ เรียบตึง
ที่นี่เอาเอามาจอดขายได้เฮ็ดหยังบ่เฮ็ดหยังก่อน
บ่ครับ ซุมนี้จะเป็น เอ่อ โครงใหม่ใหม่ ส่วนมากเขาเจ้าบ่ทันได้แกะ
โอ้ก็คือ
แบบ ใช้งานปีเดียวแล้วบัดทีนี้ขายออก
ครับ
ขุดเอา ขายออก
ราคาเท่าไหร่
ตัวนี้อยู่สองหมื่นหกครับ
สองหมื่นหกโครงอย่างเดียวบ่มีหัว
บ่มีหัวครับ
บาดสูราคามันก็สูงเนาะมันบ่มันมันตามรุ่นมันเนาะ
<laughs> ตามรุ่นครับ
แต่โครงอย่างเดียวสองหมื่นหกนะครับแต่คือมันเป็นยันมาเอ้ยไม่ใช่มันเป็นไอ้
แม่น เป็น สยาม
สยามสยามสามเกียร์ตัวนี้ รุ่นนิยม
รุ่นนิยมครับ มันจะเป็น
ครับรุ่นนิยม
เกียร์กลางจะรุ่นนิยมครับ แต่ว่าถ้ารองลงมาจะเป็นคลัตช์คู่ตัวนี้
มีกี่ตัว คาดคู่บ่ไอ้ตัวนี้มีกำคาดน้ำ
คลัตช์คู่ อ่า แม่นครับ
ตัวนี้มีกำคาดน้ำเออมีคาดน้ำ <laughs> แต่ว่ารุ่นกันคาดผมไม่ค่อยนิยมแนะนำหรอกผมเคยใส่ละ
อา
มันมันมันขาดมันพังแล้วมันแลนเองไงอีหลีอีหลีผมเคยใส่อยู่ตัวนี้บ่นิยมแบบนี้ดีกว่านี่เอาเบรกเลยเอ๊ะเอ๊ะกันบ่
ปัญหามันจะหลายกับสายเนี่ย
เออ
แต่แต่ว่าบางคนเขาสามารถแปลงได้
แมนแมน
แปลงเป็นชุดเกียร์กลางนี่
สร้างนี่เข้าใจเลยเอาเรื่องเนี่ย
<laughs>
คาดหลุด
เกือบทุกคันครับ
ตำตำตำกระตำไปทั่ว
แม่น
เออ
มันก็มีเบรกอยู่แต่ว่ามันบ่ค่อย
<laughs>
เกียร์มัน
ราคาเดียวกันป่ะครับ
อ่า ซุมนี้จะอยู่สองหมื่นห้า
นายช่าง สองหมื่นห้าเริ่มเริ่มต้นที่
สองหมื่นห้า สองหมื่นห้า ตัวนี้สองหมื่นหก
สองหมื่นหก
เป็นเกียร์กลางครับ สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าครับ
สองหมื่นห้าเหมือนกัน
ครับผม ราคาเดียวกัน
โอ้โหอันนี้สวยจังเลยเนี่ยเนี่ย
ตัวนี้เก็บใหม่ครับ
เนี่ยตัวนี้มันก็ตัวนิยมเหมือนกันนะ
อ่าเป็นเป็นเป็นรุ่นนี้ครับ
ก่อนที่จะมาเป็นตัวนี้
แม่น หนึ่งสามหนึ่ง
เนี่ย
แม่น
สวยมากครับทุกคนครับเนี่ย
ตัวนี้เช็กภายในให้
ช้างเหมือนกันคูโบต้าช้างเหมือนกันช้างตัวสามสิบหมื่นเจ็ด
แม่น ครับผม
โอ้นี่ครับหมื่นเจ็ดใครมาเอาเดี๋ยวผมจะขึ้นราคาด้วยหมื่นเจ็ดนะครับหมื่นเจ็ดตัวนี้ก็
เดิม ๆ ครับ
เดิมเดิม
เป็น หนึ่งสามหนึ่ง ครับ เกียร์กลางเหมือนกัน แต่มันเดิม ๆ ตัวนี้
เออแต่ว่ามันตัวเดียวกันกับตัวนี้ตัวนี้
ตัวเดียวกันครับ แต่ว่าตัวนี้เก็บใหม่ เช็ก อ่า
ตาช่างกันเนาะ
เช็กในแล้วก็เก็บสีให้
ครับ
ตัวนี้ตามสภาพครับเดิม
เขาจะเรียกอีกตัวหนึ่งก็คูโบต้าตาช้างเนาะ แม่นบ่
อ่าตาชั่งก็ได้ครับ เพราะว่ามันหลายตัว
เออ มันหลายตัว
ตาชั่งมีตั้งแต่บิ๊กจิ๋วมาพู้นแหล้ว
โอ้ไอรี่เนี่ยขายเท่าไหร่
มีลูกค้าให้มาเฮ็ดครับ ลูกค้าให้มาเปลี่ยนเป็น
เอาเอามาเปลี่ยนเลย
เป็นเหล็ก แม่นครับ รับ ตัวนี้ก็รับคือกัน
ที่นี่ก็นี่ครับนี่ฝีมืองานของช่างเขาก็มีทั้งทำมีทั้งทำไอ้นี่ด้วยทำอะไรนะทำตัวสามเหลี่ยมที่มาต่อพ่วงเนาะ
พวก เขาเรียกพวก แม่นครับ มันจะเป็นคัสซี
ครับนี่ก็ฝีมือของช่างเขาก็ทำหลายอย่างเลย
เฮ็ดขึ้นเองครับ แต่ว่าลูกค้าขอไอ้ตัวนี้เป็นตัวเก่า
ไม้เดิม
ไม้เดิม แต่ว่าเอาชุดข้างล่างมัน
ครับไปไปเบิ้งรถไถแล้วขายบ่
<laughs> ใส่
รถไถขายบ่
ใช้งานเอง
ใส่งานเอง
แต่ว่าถ้า ถ้าให้ราคาได้ก็ขายได้
เขายังเนี่ยเขาไว้เฮ็ดหยัง
ตัวนี้ไว้ยกครับ บางคนเขาก็เอิ้นหางเรือฮ้อง ยกเครื่อง เวลายกเครื่องยกข้อง
โอ เอาไว้ใช้เอง
เขาจะทุ่น ทุ่นแรง
ครับเขาไว้ใช้เองดูดูก็เราดูเป็นวิวัฒนาการของช่างไปด้วยทุกวันนี้อะไรที่จอดอยู่บ้านเขาก็เอามาเป็นเครื่องมือหมด
ครับ
เครื่องมือไม่ใช่ของหมูโอ้โหอยากเรียนพันกัน อันนี้ซื้อมาซื้อมาเลยแบบไหน
อ่าซื้อมาคือกันครับซื้อมาใส่แล้วก็ขายของครับแล้วแต่ราคา
ครับ เฮ้ยยังเนี่ย
เป็นรถสร้างเองครับ
ยังเนี่ย เออเฮ้ยช่างนี้ก็ ช่างอะไรนะ
ช่างเบนซ์ครับ
ช่างเบนซ์